สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้เราจะมา เรียนเกี่ยวกับ การ ตรวจเช็คหัวเทียนนะครับว่ามันทำยังไงว่าหัวเทียนระยะห่างหัวเทียนเท่าไหร่ถึงจะ สามารถใช้ต่อได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับแนะนำอุปกรณ์ก่อนครับเครื่องมือ มีประแจเอ้ยประแจตัวทีนะครับ เบอร์สิบสี่ สิบสอง feeler gauge บล็อกหัวเทียนเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ด้ามต่อสั้นนะครับแล้วก็กรอกแกรกนะครับ แล้วก็จะมี กระดาษทรายนะครับเอาไว้ขัดเขี้ยวหัวเทียนนะฮะ แล้วก็นี่เป็นผ้าครับผ้าสะอาดครับเอาไว้เช็ดอุปกรณ์เช็ดมือของเรานะเวลาเปื้อนนะฮะแล้วก็จะมีถุงมือนะครับใส่เพื่อปก ป้องกันตัวเองด้วยนะครับป้องกันไม่ไม่ให้เกิดบาดแผลนะครับ เอาละครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เราจะมาถอด ไอ ดี ไอเสียออกก่อนนะฮะ ขั้นแรกครับเราถอด ไอ ดี ออกก่อนเลยนะครับเพราะว่าถอดง่ายกว่า ที่เราถอด ไอ ดี ออกก่อนเนี่ยเพื่อเพื่อที่แบบเราจะได้ทำงานตรงนี้ง่ายง่ายขึ้นนะฮะต่อมาเป็นไอเสียครับไอเสียเราจะใช้ประแจตัวทีเบอร์สิบสองครับ ขัน จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับมีตรงนี้กับตรงนี้นะฮะขันออกก่อนเลยครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวทีนะครับเป็นลูกบล็อกเบอร์สิบสองอะไรก็ได้ครับประแจ ปากตายเบอร์สิบสองก็ขันได้นะครับ ครับถอดเสร็จแล้วก็วางไว้ก่อนนะครับต่อมานะครับเป็นการถอดหัวเทียนนะครับเราก็ดึงปลั๊กหัวเทียนออกก่อนนะครับ อ่าต่อมาเป็นเราจะใช้ลูกบล็อกนะครับบล็อกหัวเทียนเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ถอด ต่อด้ามขันแล้วก็กรอกแกกกันเลยครับ แล้วก็ขันออกนะครับ พอรู้สึกว่ามันคลายนะครับเอากรอกแกกออกก่อนก็ได้ครับจะได้ง่ายครับแล้วก็ใช้มือหมุนเอาเลย นี่ครับหัวเทียนก็ออกมาแล้วนะครับอ่าครับพอเราได้เขี้ยวหัวเทียนออกมาแล้วนะครับเราก็จะมาทำการวัดระยะห่างของ เขี้ยวหัวเทียนนะฮะระยะห่างที่ดีนะครับควรอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก นะฮะ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรนะครับ ถ้าถ้าถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดหก หรือว่ามากกว่า ศูนย์จุดหก เนี่ยคือ มันก็สามารถใช้ได้ครับแต่ว่ามันช่วงเวลาช่วงเวลาระยะสั้นนะที่จะสามารถใช้งานได้นะครับ นะฮะ เราวิธีการวัดคือครับเราเห็นระยะห่างเขี้ยวหัวเทียนใช่ไหมครับเราก็เอา feeler gauge ขึ้นมานะฮะแล้วก็เลือก feeler gauge ที่ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรนะครับ ยัดเข้าไประระหว่างระยะห่างนะฮะ ให้มันฝืดๆพอดีนะฮะ นี่ฮะอย่างเงี้ยคือพอดีเลยนะครับพอดี ศูนย์จุดหก เลย มันจะฝืดๆนิดนึงไม่ให้มันหลวมไปแน่นไปนะฮะ อันนี้คือระยะห่างที่พอดีนะครับ ต่อมาฮะเราก็ขัด ขัดเขี้ยวหัวเทียนฮะโดยใช้กระดาษทรายนะฮะสอดเข้าไประหว่าง เขี้ยวหัวเทียนเหมือนเดิมฮะแล้วก็ขัดขัดขัดนะฮะ ครับพอ เสร็จแล้วนะฮะเราจะมาทำการตรวจเช็คนะฮะว่ามี อ่ามีประกายไฟที่เขี้ยวหัวเทียนมาไหมนะฮะ แล้วก็ เสียบเข้ากับปลั๊กหัวเทียนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เอาเขี้ยวหัวเทียนนะครับจ่อกับกาวครับตรงไหนก็ก็ได้นะครับของเครื่องที่เป็นกาว จ่อไว้เลยครับ แล้วก็สตาร์ทนะฮะ จะเห็นประกายไฟเขี้ยวหัวเทียนนะครับที่มันแต๊ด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 เมื่อกี้ครับ ถือว่าไฟมาปกตินะครับทุกอย่างปกติครับ อ่าต่อมาแล้วก็ประกอบกลับนะฮะนี่คือการตรวจเช็คครับเบื้องต้นนะฮะ ขั้นตอนการประกอบกลับก็คือ เราจะขันเขี้ยวหัวเทียนเข้าไปก่อนนะฮะ ขันเข้าแค่พอตึงมือพอนะครับ ไม่งั้นมันจะถ้าเกิดหัวเทียนขาดขึ้นมาเนี่ยจะจะจะยุ่งนะครับ เอาแค่ตึงมือพอนะครับ อ่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ใส่ปลั๊ก กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ประกอบนะฮะไอเสียเข้าไป ครับแล้วก็เป็น ไอ ดี นะฮะ ครับขั้นตอนสุดท้ายคือการ ตรวจเช็คนะฮะ หัวเทียนที่เราเพิ่ง จะดูไปเมื่อกี้นะครับโดยการสตาร์ทนะฮะ นี่นะครับ คือ การตรวจเช็คหัวเทียนนะครับคือถ้าเกิดหัวเทียนดีนะฮะเครื่องยนต์จะเดินเรียบนะครับไม่สะดุดนะฮะจะเดินแบบนี้เลย ครับ โอเคครับก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับการตรวจเช็คหัวเทียนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ